ประตูแห่งลิเบอร์ตี้วิลล์ตั้งอยู่ในเมืองลิเบอร์ตี้วิลล์ รัฐ Illinois ประเทศสหรัฐอเมริกา และเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงในแวดวงเรื่องเล่าความหลอนของอเมริกา แม้ว่าจะไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการจากแหล่งที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับประตูนี้ในแง่ของประวัติศาสตร์ แต่มีการพูดถึงในบางเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับความลึกลับและความน่ากลัวที่เกิดขึ้นรอบๆประตูนี้ ประตูแห่งลิเบอร์ตี้วิลล์หรือที่บางครั้งเรียกว่าประตูสู่โลกอื่น เกี่ยวข้องกับตำนานและเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในเมืองลิเบอร์ตี้วิลล์โดยเชื่อกันว่าเป็นประตูที่เชื่อมโยงไปยังมิติอื่น หรือสถานที่ที่มีความลี้ลับและน่ากลัว บางรายงานกล่าวถึงผู้ที่ได้เข้าใกล้ประตูนี้ และพบกับเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น การได้ยินเสียงที่ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้ การเห็นเงาและรูปร่างลึกลับ หรือการรู้สึกถึงอันตรายรอบๆ ประตูแห่งนี้มักถูกพูดถึงในลักษณะของประตูที่ไม่ควรเปิด หรือประตูที่อาจพาไปสู่โลกอีกใบ โดยมีการบอกเล่าถึงผู้ที่เคยเข้าไปในพื้นที่ หรือบริเวณใกล้เคียงกับประตู และทำให้รู้สึกขนลุก หรือกลัวว่าจะมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น บางคนรายงานว่าเคยได้ยินเสียงแปลกๆ มาจากบริเวณรอบๆประตู ซึ่งบางครั้งอาจมีเสียงเหมือนกระทืบเท้า หรือเสียงหัวเราะที่ไม่สามารถอธิบายได้ และมีการเล่าว่าผู้คนที่เดินผ่านไปมาในบริเวณนั้น บางคนเห็นเงาหรือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถอธิบายได้ โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน แม้ว่าจะไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นจริง แต่ประตูแห่งลิเบอร์ตี้วิลล์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหลอนและความลึกลับ ที่สะท้อนถึงความเชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ และการเชื่อมโยงกับโลกอื่น ประตูแห่งลิเบอร์ตี้วิลล์เป็นสถานที่ที่ผูกพันกับตำนาน และเรื่องเล่าที่สร้างความน่าสนใจให้กับคนที่หลงใหลในความลึกลับ และความน่ากลัว ถึงแม้ว่าจะไม่มีข้อมูลที่ยืนยันได้เกี่ยวกับประตูนี้ แต่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประตูนี้ยังคงสร้างความสงสัย และดึงดูดความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบการสำรวจสิ่งลี้ลับในโลกของเรา